สวัสดีแม่ เอฟ ซี เสาของวันที่ห้า เมษาครับบ่าวดินมาหอด ปลาหอดดงหน่อไม้แล้วครับ นอแหลกแหกหมาพี่น้องเตา ครับ เตาแรกแหกหมานของเสาวันที่ห้านะครับ ครับผม เตาไหมครับ เตาพี่น้องเอินเตาเป็นท่านเป็นนอใหญ่กับเอินเตาครับคุณน้อง โอ้ย ครับ บรรยากาศช่วงเศร้าๆริมเซ่ครับ เลาะเบิ่งหน่อไม้ไผ่ป่าหนาแรง เก่าครับ ไปคนละจุดกับบาบอยครับบาวดินมาคนเดียวครับ ครับ บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องครับ ป่าไผ่แถวนี้ถ้าฮอดฤดูฝนนี่ ออกหลายครับพี่น้องถ้าฮอดฤดูฝนมาครับ นอนนั่งดินเด็กที่นี่ก็นอนงามๆไปเลยครับพี่น้อง ครับผม เออพี่น้องครับ ใหม่ไฟใหม่กำลังออกคือกันครับ ทั้งนอทั้งแหนงครับพี่น้อง ครับผม อยากมาเรื่อยๆครับ ก็อภัยตัวไหนปุ้ยพี่น้อง นี่ ก็นี่ งามสุดๆเลยครับ งามเต้ๆพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง ลำอ่อนๆเลยครับ นี่ โอ้ กำลังเป็นแหนงสวยๆเลยครับ งามๆเลยครับ สวยงามครับอุ้ยแหนงพี่น้องไปแหนง คุณนะ มาครับพี่น้อง แหนงใหญ่ๆเลยครับ ขี้ฝุ่นไฟงามๆพี่น้องครับ ครับ ครับ อืมเต้าครับพี่น้อง แกงตื่นกันครับ อ๋ออ่อนๆเลยพี่น้องเนี่ยครับ ทำไมหนาแรงกันตั้งสีละครับ หาไปผสมผสานกันเล็กๆน้อยๆครับ ถมใหม่ครับพี่น้องถมใหม่ ครับมึง บาวดินพอเหรอครับ ตรงนี้กำลังพูพอวอขึ้นมาเมื่อพี่น้องครับ หน่อนางดินนะครับเนี่ย มึงนะครับ โอ้ สวยๆเลยพี่น้อง นี่ครับ กอแห้งๆซะล่ะ แต่ว่าหน่อนางดินแบบสวยงามเลยครับ ขุดกันเด้อครับพี่น้อง ปาด เป็นหน่อใหญ่เลยพี่น้องครับ โอ้ยขาวจูนพูน ปาดพี่น้อง หน่องามแห้งครับ อืม สับแล้วครับ อืม <coughs> ปาดพี่น้องครับ โอ้ยโชคดีครับ ปาดพี่น้อง ปาดติโถ อะปุยอะปีด อุ้ยพี่น้องครับ นอนนั่งดินนอบักใหญ่เลยครับ เนี่ย โอ้ยมาแต่เสาครับเสาของที่หาเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพูดนะ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง ขวดมาอีกกันครับ ผมครับผมผม เอาดินพอเลยพี่น้องแล้วนะครับ ผลไปสร้างอะไรเลยพี่น้องเอ้ย หมู นี่ครับ หน่อไม้หน้าแรงครับน้อง ขึ้นเหี่ยวแล้วก็มีครับ เรานั่งดินมาท่านละออกจะลักขึ้นเหี่ยวก่อนครับ โอ้ย คุณหน่อไม้ไผ่ปลาหนาแรงพี่น้อง ครับผม นอนนะครับ แห้งแห้งพี่น้องแต่ว่าก็ออกเป็นนอให้เห็นอยู่ครับ ก็ได้แกงพี่น้องผม โอ้ยหนาแรงนะครับไผ่ปลาบ้านเฮาครับ เอาดินกันย่างเขามาในป่าไผ่ ก็เพิ่นไปแห้งแห้งพี่น้อง เทียบเป็นหลักออกครับ เอาดินเห็นอีกแล้วครับ เตาใหญ่ๆเลยพี่น้องครับนี่ จับ ขาดปุดเลยครับ นี่สดๆเลยพี่น้อง น้ำหยดติ๋งๆเลยครับ แตกๆแม่นน้องใหม่อยู่บ่อ้าว นางดินครับนางดิน แมนแมนพี่น้องแมน อือ โอ้สวยๆเลยครับ นี่แล้วนอแบบนี้แหละครับแกงแสบหน่อไม้นาแรงครับ อันนึงครับโอ้ ครับ แหนงใหญ่ๆเลยครับกาดริมเซริมน้ำครับกอหน่อไม้ ตอนเช้าของวันที่ห้าเมษายนครับ บาวดินก็ได้บ่หลายนะครับมื้อนี้เพราะว่าบาวดินเดี๋ยวมาแป๊บเดียวเด้อครับ หมาหน่อยอยู่เฮียนขี่แตกครับทายเป็นเลือดนะครับอยู่พาเพิ่นไปเบิ่งหายหมอเบิ่งนะครับ นี่ครับ บาวดินก็ได้พ่อแกงอยู่ครับพี่น้อง นี่ ไปนอนน้องดินนอสองนอ กับอีก เตาหนึ่งกระแหนงเพิ่นนะครับไปแกงใส่กันนะครับมาใหม่หนาแรงนะครับนี่แหละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ว่าเอาดินกระสวยสำนีสักก่อนเด้อครับ ครับเอาดินกระสิกลับแล้วเด้อครับได้มาหาข้าวเดียวครับ จุดเดียวก็ได้น้องไม้นั่งดินพอได้อ่างมูครับ น้องไม้หนาแรงกับซ้ำนี่แหละครับ เอาดินจะได้ผ้าหมาหน่อย ไอ้เพิ่นไปหาหมอครับเพิ่นไทยออกเป็นเป็นน้ำหรือเป็นเลือดนะครับหมาหน่อยอยู่บ้านนะครับ ที่โตนสายเพิ่นสิพาไปหมอเบิ่งครับ บาวดินก็ขอบุญขอบคุณพ่อพี่น้องเด้อขอบคุณแม่เอซี่ครับทุกๆหมองบอลนะครับ เขามาให้เป็นกำลังใจห้อยดินอีสานบ่าวบอยแดนทินอีสานนะครับ ตลอดจนน้องเมฆนะครับสาวเมฆอีสานพาเลาะลูกหลานบ้านห้อยดินสุขุสุขคนขอบุญขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์ให้ลูกหลานนะครับเมื่อใดเมื่อว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวละแนวใดครับเมื่อนี้ ครับ พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ